สวัสดีครับผมมายเมทเนทและนี่คือทั่งตีเหล็ก VS สไลม์ จากความสูง ห้า เมตร อย่าลืมกระทืบไลค์และกดติดตามนะครับ พร้อม หนึ่ง สอง สาม My Mate Nate สวัสดีครับผม มายเมท เนท วันนี้เรากลับมากับรอบ สอง ที่เราโยนของใส่สไลม์นะครับ ครั้งแรกเราโยนลูกโบลิ่ง VS สไลม์แล้ว มันรอดสไลม์มันชนะ Here we go หนึ่ง สองสาม และครั้งนี้ เเรามี ทั่งตีเหล็กนะครับ ตัวโคตรหนัก แล้วมันเหลี่ยมเพราะฉะนั้น ไม่รู้ว่า มันจะเด้งเหมือนลูกโบลิ่งหรือเปล่าหรือที่มันเหลี่ยมมันจะมันจะตัดสไลม์แล้วก็ลงเลยเพียวคิดว่าไง
มันน่าจะเหมือนลูกโบลิ่ง
ลูกโบลิ่งเหมือนกันใช่ไหมนายคิดว่าไง
ผมว่าน่าจะเหมือนโบลิ่งคือปัก slow
นะ
ช้าช้าช้า
ส่วนตัวนะ ผมคิดว่าจะไม่เหมือนโบลิ่งรอบนี้
เพราะว่า
ผมคิด ผมคิดว่า
จึกเลยอ่ะ
ที่มันที่มันเหลี่ยมที่มันแหลมผมคิดว่ามันจะฝึก อาจจะไม่ได้ถึงพื้นนะแต่ผมคิดว่ามันจะลงทันทีมันจะไม่ได้เด้งเหมือนลูกโบลิ่งอันนี้ส่วนตัว
ผมคิดว่ามันจะค้างเลยนะแบบว่าปักค้างก่อนแล้วก็ลงชืดเงี้ยค้าง
นิดนึง มันต้องมี
ข้างครึ่งวิเหรอ
จริงๆใช่
มันต้องมีเด้งแบบนิดนึงมันจะแบบตึ๊กนึงแล้วก็แบบเงียบลงไปเลย
เดี๋ยวจริงค้างค้างค้างแน่นอน
เออรอดู ตื่นเต้นเลยแต่ว่าเราจะไม่ได้โยนแค่ทั่งตีเหล็กอย่างเดียวนะครับเราจะเอา น้ำหนักห้ากิโลก่อน แบบนี้ ไม่แบบนี้แหละเพื่อให้มันลงตรง
เฮ้ย ปล่อยอย่างนี้เลยลงมา
ใช่
ฟบเลย
ใช่ใช่แบบนี้แหละ
เผื่อมันค้างตรงนี้นะ
รอดู
โอเคอ่ะ
แกถ้าว่าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องมาเมเนะ ผมว่า อันนี้น่าจะหนัก สามสิบ สามสิบโลได้นะ สามสิบหรือสามสิบห้าโล
ลงดีๆนะเอาแรงก่อนเอาแรงก่อน
โคตรหนักเลย อ่ะโยนห้าโลก่อน โอเคพร้อมห้าโลก่อนนะครับพร้อม หนึ่ง สองสาม โอ้ สาม
สักเลยนะเมื่อกี้สักเลยนะ
ล่วงไปอีกแล้ว
โอ้ลึกพี่ก๊อฟอันนี้เอายากด้วย มันแบน
มันยะ
เห็นไหมมันตั้งเจอ
ใช่
นายพูดถูก
ใช่แต่นั้นคือแค่ห้าโลอันนี้เราจะโยนทั่งตีเหล็กน่าจะสามสิบกว่าโลนะ
นี่มาแล้วชี
ชุบแป้งทอด
เป็น อูหนักนะอูหนัก โอเคครับคือว่าสลัมชนะ
พร้อมแล้วทั่งตีเหล็กโอ้มันโคตรหนักนะต้องวาง พร้อมไหมครับข้างล่าง โอเค Here we go หนึ่ง สอง สาม สาม โอ้
โอ้ไหล
โอ้ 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 คือมันมันไม่ได้โดนกลาง
โดนขอบ
มันโดนขอบ ก็คือ ไม่มีคำตอบว่า
เพราะมันจมหรือ
ชนะเราแพ้ใช่ไหม อู้และและ สไลม์กระจายไป โอ้ ขอโทษที่ผมโยนไม่ดีเหมือนหนักมากเอาเป็นว่าดูเอาจากภาพว่าภาพสโลโมว่ามันจะหยุดหรือมันจะ
คอมเมนต์บอกหน่อย
เออแต่ละคนคิดว่ามันมันหยุดหรือมัน ไม่รู้จะพูดอะไรเราไม่มีเราไม่มีกองเหลือเราไม่มีเวลาที่จะผสมแป้งด้วย ขอโทษทุกคนนะขอโทษนะโอ้ แต่ก็สนุกดีนะถ้าว่าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate สวัสดีครับ